สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องดูเพลินสบายสบายนะครับ ในคลิปนี้ก็เช่นเคยครับ ก็จะได้นำสาระความรู้มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสาระความรู้เรื่องธนบัตรนะครับ ที่มีเลข1เพียงตัวเดียวนะครับผม บนเลขที่กำกับไว้บนธนบัตรนะครับผมก็จะมีราคาเกินหน้าของราคาธนบัตรแน่นอนนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดการรับชมในคลิปใหม่ๆ ก็เช่นเคยครับ ก่อนจะไปฟังสาระความรู้ดีๆนั้น ผมก็ขอตอบคำถามล่วงหน้าอีก 2คำถามเช่นเคยนะครับเผื่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป แล้วอาจจะเกิดความสงสัย แล้วสอบถามมาทางคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับคำถามข้อที่ 1 รับซื้อหรือว่าขายหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่รับซื้อแล้วก็ไม่ได้ขายนะครับคำถามที่ 2 แล้วทำคลิปขึ้นมาเพื่ออะไรคำตอบก็คือก็ทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป ได้มีความรู้ในสิ่งที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ซึ่งเลขหนึ่งนะครับผมจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับผม บนเลขที่กำกับไว้บนธนบัตรนะครับผมที่ดูนะครับผมตั้งแต่ตัวเลขตัวแรกที่อยู่ด้านหลังหมวดตัวอักษรนะครับ จนมาถึงตัวสุดท้ายนะครับผม แต่บอกไว้เลยนะครับผมว่าไม่ใช่เลขหนึ่งทั้งหมดนะครับ แต่จะเป็นเลขแบบไหนนั้น เดี๋ยวผมก็จะได้ให้ความรู้ไปนะครับในคลิปนี้นะครับ ซึ่งธนบัตรนะครับผมฉบับที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างเพื่อให้ความรู้ในการประกอบคลิปนะครับ ก็เป็นธนบัตรชนิดราคา 20 บาทรัชกาลที่ 9 นะครับ แบบ 16 นะครับ แต่ไม่ใช่มีตัวเลขหนึ่งนะครับผม เพราะว่าผมก็ไม่มีนะครับ ฉบับจริงนะครับ แต่ผมมีวิธีนะครับผมที่จะอธิบายนะครับผมให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้เข้าใจนะครับ ผมว่าเป็นตัวเลขแบบไหนนะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นธนบัตรชนิดราคา 20 บาทก็ได้นะครับ อาจจะเป็นธนบัตรชนิดราคากี่บาทก็ได้นะครับ แต่ผมนำธนบัตรชนิดราคา 20 บาทนะครับ เพื่อจะมาประกอบให้ความรู้ในคลิปนี้นะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับผมธนบัตรนะครับก็จะมีตัวเลขแล้วก็หมวดตัวอักษรนะครับ ผมที่กำกับไว้บนธนบัตรนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ฝั่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายมือด้านบนนะครับ ผมที่เป็นตัวเลขไทยนะครับ แล้วก็หมวดตัวอักษรภาษาไทยนะครับ แล้วก็มุมขวาด้านล่างนะครับ ที่เป็นตัวเลขอาราบิกนะครับ แล้วก็ตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ แต่นะครับไม่ว่าจะอยู่ด้านบนมุมซ้ายมือหรือว่าด้านล่างมุมขวามือนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขตัวเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าต่างกันที่ด้านบนซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขไทยนะครับ ผมส่วนด้านล่างขวามือนะครับ ก็จะเป็นเลขอาราบิกนะครับ ซึ่งผมจะขออธิบายที่ตัวเลขด้านล่างนะครับ ผมที่เป็นตัวเลขอาราบิกนะครับ โดยที่ไม่ต้องดูตัวเลขตัวแรกนะครับ ที่อยู่ก่อนหมวดตัวอักษรนะครับ ผมให้ดูตั้งแต่ตัวเลขตัวแรกนะครับ ที่อยู่หลังหมวดตัวอักษรนะครับ ผมจนมาถึงตัวเลขตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งธนบัตรที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างให้ความรู้ในการประกอบคลิปนะครับ ก็จะไม่มีเลข1นะครับ ก็จะยังไม่มีราคานะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 20 บาทเท่าเดิมนะครับ แต่ผมจะใช้ธนบัตรฉบับนี้นะครับ ผมเพื่อจะอธิบายและบรรยายนะครับ ผมว่า ตัวเลข1นะครับ ผมที่อยู่บนธนบัตรนะครับ ผมที่จะมีราคาเกินหน้าของราคาธนบัตรนะครับ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ผมโดยที่ผมจะมีวิธีการอธิบายง่าย ๆนะครับ โดยที่ผมจะทำตัวเลขขึ้นมานะครับ แล้วก็ขึ้นให้ดูนะครับ ผม ว่าจะเป็นตัวเลขแบบไหนนะครับ ผมซึ่งผมจะขึ้นให้ดูตรงบริเวณนี้นะครับ ก็ให้ทุกท่านดูนะครับ ผมว่าจะเป็นตัวเลขแบบไหนนะครับ ซึ่งผมก็จะได้อธิบายและบรรยายคร่าวๆไปด้วยนะครับ แบบแรกนะครับ เห็นไหมครับที่ผมขึ้นให้ดูนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ผมที่หลังลูกศรสีเขียวนะครับ ที่ผมชี้ให้ดูนะครับ ผม เลขแบบนี้นะครับ ผม เรียกว่าเลขหลักหน่วยนะครับ ผม ซึ่งจะมีเลขหนึ่งอยู่ตัวเดียวนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านหลังสุดนะครับ ผมตัวสุดท้ายนะครับ ถ้านับตั้งแต่ตัวเลขตัวแรกทางซ้ายมือนะครับ ผมไปทางขวามือนะครับ เลขหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ด้านหลังสุดนะครับ ผมตัวสุดท้ายนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ผมก็ต้องให้เป็นเลขศูนย์หมดทุกตัวด้วยนะครับ ถึงจะเป็นเลขหลักหน่วยนะครับ แบบที่สองนะครับ ก็คือเลขหลักสิบนะครับ ก็เช่นเคยครับ ถ้านับตั้งแต่ตัวเลขตัวแรกนะครับ ผมทางด้านซ้ายมือนะครับ ไปทางขวามือนะครับ เลขหนึ่งนะครับ ผมก็จะขยับนะครับ ผม จากตัวสุดท้ายนะครับ ผมขึ้นมาเป็นตัวที่6นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ต้องเป็นเลขศูนย์หมดทุกตัวอีกเช่นเคยนะครับ จึงจะเป็นเลขหลักสิบนะครับ แบบที่3นะครับก็คือเลขหลักร้อยนะครับ ก็เช่นเคยครับถ้านับตั้งแต่ตัวเลขตัวแรกทางด้านซ้ายมือนะครับ ไปทางขวามือนะครับ เลขหนึ่งนะครับก็จะขยับขึ้นมานะครับ อยู่ ตัวเลขตัวที่5นะครับ ผมแล้วก็เช่นเคยนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ต้องเป็นเลขศูนย์หมดทุกตัวอีกเช่นเคยนะครับ ถึงจะเป็นเลขหลักร้อยนะครับ แบบที่4นะครับก็คือตัวเลขหลักพันนะครับ ก็เช่นเคยครับถ้านับตั้งแต่ตัวเลขตัวแรกนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ ไปทางขวามือนะครับ ตัวเลขหนึ่งนะครับ ก็จะขยับขึ้นมานะครับ อยู่ที่ตัวเลขตัวที่4นะครับ ก็เช่นเคยครับ นอกเหนือจากนั้นก็ต้องเป็นเลขศูนย์บนทุกตัวด้วยนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขหลักพันนะครับ แบบที่5นะครับ ก็คือตัวเลขหลักหมื่นนะครับ ก็เช่นเคยครับ ถ้านับตั้งแต่ตัวเลขตัวแรกนะครับ ทางซ้ายมือนะครับ ไปทางขวามือนะครับ ตัวเลขหนึ่งนะครับ ผมก็จะขยับขึ้นมานะครับ อยู่ตำแหน่งตัวเลขที่3นะครับ ก็เช่นเคยครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ก็ต้องเป็นเลขศูนย์หมดทุกตัวอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขหลักหมื่นนะครับก็ให้ทุกท่านสังเกตตามภาพนะครับ ผม ที่ผมได้ทำตัวเลขตัวอย่างขึ้นมาให้ดูนะครับ ที่ผมใช้ลูกศรสีเขียวชี้นะครับ ผม ก็ให้สังเกตนะครับ แบบที่ 6 นะครับ ก็คือตัวเลขหลักแสนนะครับ ก็เช่นเคยครับ ถ้านับตั้งแต่ตัวเลขตัวแรกนะครับ ทางซ้ายมือนะครับ ไปทางขวามือนะครับ เลข1นะครับผมก็จะขยับขึ้นมานะครับผมอยู่ในตำแหน่งตัวเลขที่2นะครับ ก็เช่นเคยครับ นอกเหนือจากนั้นก็ต้องเป็นเลข0บนทุกตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขหลักแสนนะครับ แบบที่7นะครับ ก็คือตัวเลขหลักล้านนะครับ ก็เช่นเคยครับ ถ้านับตั้งแต่ตัวเลขตัวแรกนะครับ ผมทางด้านซ้ายมือนะครับ ไปทางขวามือนะครับ ตัวเลข1นะครับ ผมก็จะอยู่ตัวแรกนะครับ ผมหรือตัวที่1นะครับ ก็เช่นเคยครับ นอกเหนือจากนั้นก็ต้องเป็นเลข0หมดทุกตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขหลักล้านนะครับ ขอย้ำก่อนนะครับ ที่ผมได้พูดมาทั้งหมดนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นตัวเลขหลักหน่วย ตัวเลขหลักสิบตัวเลขหลักร้อย ตัวเลขหลักพัน ตัวเลขหลักหมื่น ตัวเลขหลักแสน และตัวเลขหลักล้านนั้นนะครับ ไม่ใช่ราคานะครับผม แต่ตัวเลขที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็จะเรียกกันนะครับ ผมว่าตัวเลขหลักหน่วย ตัวเลขหลักสิบตัวเลขหลักร้อย ตัวเลขหลักพัน ตัวเลขหลักหมื่น ตัวเลขหลักแสน และตัวเลขหลักล้านนะครับ ส่วนเรื่องของราคานะครับ ว่าจะมีราคาเกินหน้าของธนบัตรมากน้อยเพียงใดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายจะตกลงพึงพอใจกันณเวลาที่ซื้อขายนะครับ ผมก็จะไม่คงที่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ผมจะตกลงพึงพอใจกันนะครับ ณเวลาที่ซื้อขายนะครับ แล้วก็สภาพธนบัตรก็จะเป็นส่วนสำคัญนะครับ ผมถ้าสภาพสวยนะครับ ราคาก็จะแพงขึ้นนะครับ ผมเพราะสภาพของธนบัตรนะครับ ผมก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ ในเรื่องของราคานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็หวังว่านะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ผมไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ผมก็สวัสดีครับผม